เขาบอกว่ามันจะคิด drop ตามคน last ใช่ปะแสดงว่าขยะต้องได้น้อยกว่า 70อันนี้อาร์กลิส 76อาร์กลิสผมลด โอเคเดี๋ยวรอ drop 2แป๊บนึง ถ้า drop 2แล้วมันน้อยกว่า 70อ่ะแสดงว่าที่เขาพูดมามันจริงเว้ย เพราะว่าที่ผมฟาร์มเซเลคานมา 3 เดือนอ่ะขยะน้อยสุดของ drop ทองอาร์กิสคือ 70 ผมจำได้เป๊ะเลย อ่ะ อันนี้ drop 2ละมานี่ โอเค ฆ่าเลย ถ้าได้ต่ำกว่า 70 จริงอ่ะ แสดงว่าชัดละ 91 คุณบีไม่ได้เปิด drop เนาะ ไม่ ลองแบบหลายๆตัวเดี๋ยวเปิด2เสานิดนึง คุณบียืนตรงนั้นไว้ก่อนนะ ลองให้คุณบีตีก่อน ได้ คุณบีตีก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมตี แล้วก็คุณบีฆ่า อ้าว ตีไปยัง เมื่อกี้ตีไปยัง แล้วก็ฆ่าเลย 91 เท่าเดิมนะครับ ตียัง เดี๋ยวผมตีทีนึง เอาไม่โดน ฆ่าเลย 70อันนี้คือต่ำสุดก็คือ 70 ตอนนี้ยังเป็นใบ drop ของผมอยู่นะ คือมันยังไม่ต่ำกว่า 70อ่ะ คือตอนนี้แสดงว่ามันยังคิดใบ drop ของหัวตี้อยู่นะ ผมเปิดให้จะได้ไม่เปลืองจี้ โอเคผมฟาดแล้วฆ่าเลย อันนี้ 84 ทีนี้ ผมลองปรับเป็น drop 0ไม่ได้ 3 นาทีอ่ะ จะลองแบบท่าไหนอีกไหม ให้ผมฆ่าไหม ทีนี้ คุณบีตีเดี๋ยวผมฆ่า โอเคตีแล้วเนาะ ให้ผมฆ่า ให้ผมฆ่า มันก็เท่ากันนะครับ คือต่ำสุดคือ 70อ่ะ ผมฟาร์มมา 3 เดือนอ่ะเซเลคานต่ำสุดคือ 70 แล้วมันไม่ได้มีต่ำไปกว่านี้อีกแล้วอ่ะ ก็แสดงว่ายังคิดใบ drop ของหัวตี้อยู่ ถึงแม้คุณบีจะเป็นคน last ขยะบางตัวมันค่อนข้างที่จะเหวี่ยง มันจะทำให้เราแบบอาจจะสับสนไปบ้างว่า เอ้ยตกลงมันใช้ใบ drop หรือไม่ใช้ใบ drop เอาอย่างนี้ผมลองไม่ตีเลย โอเค มา ผมลองไม่ตีเลยสักตัวหนึ่ง อันนี้ยังเป็น drop 2อยู่ อันนี้ตัวขวาน ตัวนี้ผมจะไม่ตีเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะใช้ใบ drop แล้วก็อาร์กลิสของใคร หรือว่าเซเลคานมันตามคนเปิดวะ คุณบีมีจี้สัก10ปะ เนี่ย77 แต่ก็ยังไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ ไปเปิดตัวนู้นก็ได้ ตัวนี้กว่ามันจะขึ้นมา แต่ขยะมันจะค่อนข้างเหวี่ยงอ่ะ มันต้อง test หลายๆตัว ถึงจะเห็นว่ามันต่ำสุดที่เท่าไหร่ อ่ะนี้ผมไม่ได้ตีเลยนะ ผมไม่ยุ่งอะไรเลยนะ ผมเก็บของอย่างเดียว แต่ผมอยู่ในระยะนะครับ เพื่อให้มันใช้ใบ drop มันก็ยัง 87 ใช่ปะมันก็ยังใช้ใบ drop ของผม นี่ผมสามารถปิดได้ละ ถ้าปิด drop ขยะลงไปที่ 50 ทันที ผมว่ายังไง drop มันก็ไม่เกี่ยวเว้ย drop มันคิดของหัวตีเว้ยพี่โม <laughs> คุณเดีย เนี่ยผมนั่งสงสัยกันทั้งวันเลยคุณเดีย เพราะผมไป boost ขยะให้เขามา ให้คุณบีเปิดได้ได้ตัวหน้า อันนี้ผมไม่ยุ่งเลยคุณบีฆ่า หรือจะลองให้ผมฆ่าดู เพราะว่าอันนี้ขยะมันลงต่ำเห็นปะมันจะลงต่ำกว่า 70 หมดเลย ถ้าผมปิด drop คุณบีลองเปิด drop 2อ่ะ ทีนี้ drop 2สัก 5 นาทีได้ปะอ่ะ แล้วคุณบีเปิดด้วย เปิด drop 2ยัง เอาแชทกิวออกไม่ได้ เดี๋ยวมีอะไรหลุด ลองเปิด drop 2สัก 5 นาที ขอยืมนิดนึง นี่ 72 แต่ก็ไม่ถึง 80 อันนี้เกินเกณฑ์นี่เกินเกณฑ์ แต่มันก็ยังไม่ถึง อยากไปล่าคนในตี้ <laughs> อันนี้คุณไอรู้จักคุณบีเหรอครับ เพื่อนกันปะ อันนี้เกินเกณฑ์นิดนึง เปิด drop 2ใช่ป่ะครับ อันนี้มันเกินเกณฑ์ เกินเกณฑ์ drop 0แต่ผมเปิดอาร์กิสของตัวเองอยู่นะ คุณบีเปิดแค่ drop 2ไม่ต้องเปิดอาร์กิสเพราะอาร์กิสมันไม่ลดอยู่แล้ว จะดูว่ามันจะต่ำกว่า 72ไหมครับผมเอ้ยรู้จักกันเหรอใครอะกิ๊กคุณบีแน่เลยกิ๊กเยอะคนเนี้ยไอซ์ลาเต้ครับเขาบอกอยากล่าคนในตี้อะเดี๋ยวแต่เวลาวิ่งผ่านเฉยๆเห็นปะคุณบีเปิด drop 2แต่ว่าขยะได้แค่ 52คุณบีดูใน live stream นะ คือถ้าผมเปิด drop 2อ่ะขยะจะไม่มีทางต่ำกว่า 70 เด็ดขาด อันนี้คิดว่าชัดขึ้นยังว่าจริงๆแล้วมันใช้ drop ไข่เพราะว่าผมไม่ได้ตีเลยนะ เปิดไว้เถอะ <laughs> ไม่อันนี้ก็ test ให้ดูแล้วไงว่ามันไม่เกี่ยวกับ drop คนอื่นไว้มันเกี่ยวกับ drop คนหัวตี้เนี่ย60เห็นปะมันต่ำกว่าเกณฑ์แล้วครับมันไม่เกี่ยวเว้ยเปิดไม่เปิดดิมันเปลืองตังค์ไอ้ drop หนึ่งอ่ะเปิดช่วยได้อยู่แต่บอกให้เปิด drop เต็นท์ด้วยเนี่ยไม่เกี่ยวกันดิรวยสักอย่างไม่อะดิไม่รวย <laughs> เนี่ยเห็นปะมันจะดันขึ้นไปถึง94เลยพอผมเปิด drop 2อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับ follow ใหม่ follow เก่าที่เข้ามาช่วยกันจุ่มนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเดียสุดสวยด้วยนะครับที่ raid คนดูมานะครับสำหรับวันนี้ผมอาจจะต้องพักผ่อนแล้วนะครับ
เฮ้ยโยและนี่คือเสียงจากโลมาว่ายน้ำไวแต่เขาไม่ใช่ปลาเช็คชื่อเฮาวัยรุ่น
อะไรอย่างเงี้ย เช็คชื่ออะไรก่อนจะลง stream เลยหลุดเลยเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรบ้างเนี่ยผมลืมหมดเลย โอเคนะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ประมาณ 1 ทุ่มถึงตี 2เหมือนเดิมนะครับ ผม stream ทุกวันนะช่วงนี้ ขอบคุณบีบีนะครับที่มาช่วย test นะครับ แต่ก็ยัง ไม่ยอมเชื่อนะครับ โอเคนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ